สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงาน การเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูว่าเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกคนเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ ความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ มาถึงก็สองเหรียญเลยเนาะ อืม อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเราดูให้ครบๆก่อนนะ ไพ่คิงถือดาบค่ะ สี่ดาบนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ เฮอร์มิตค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ หนึ่ง ไม้เท้าค่ะ Justice นะคะ สองถ้วยค่ะ และ Outcome นะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในเดือนกันยายนนี้มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในตำแหน่งพื้นดวงของคุณนะคะ สองใบด้วยกันนะ ก็คือเป็นไพ่ Hermit กับ Justice นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนนี้นะคะ คุณจะต้องใจเย็นๆนะ แล้วก็อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ เอ่อ อดทน พยายาม แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ อะไรที่คุณหวังไว้ อะไรที่คุณ เอ่อ ตั้งใจที่จะทำ เอ่อ ณ ตอนนี้และที่ทำอยู่นะคะ มันรู้สึกว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนมากๆ เพียรพยายามมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้อง เขาเรียกว่า ในสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณต้องรู้ลึกรู้จริง อืม ต้องรอบคอบด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ กว่าจะประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าหากว่าคุณตั้งใจยังไงก็สำเร็จแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ จากการงานดีกว่านะ การงานของชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ไพ่งานที่เป็นไพ่ไม้เท้าขึ้นมาสองใบนะคะ ก็คือไพ่สิบไม้เท้าและไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ถ้าหากว่าว่างงานอยู่นะ ไม่รู้สึกว่าในเดือนนี้ คุณนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้ เอ่อ แสดงฝีมือนะคะ สำหรับใครที่ว่างงานอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่า มี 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 มีงานอดิเรก หรือว่ามีสิ่งที่ตัวเองทำแล้วรู้สึกว่า เออ โอเค เราทำได้ดีนะ สามารถที่จะเอามา คือในสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะ สามารถ สามารถที่จะ เอ่อ ปรับปรุงนะคะ หรือว่าแก้ไขอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วมันจะทำให้เกิดอาชีพได้แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณรู้ลึกรู้จริง สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกแบบ เอ่อ สิ่งที่คุณทำแล้วคุณก็รู้สึก รู้สึกแบบชอบอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มัน มันคืองานถนัดของเราอะ มันคือสิ่งที่เรา เราชอบทำ แล้วเราก็ทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ เอามานะคะ ทำให้เป็นสร้างอาชีพได้นะคะ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครในเดือนนี้ใครที่ว่างงานอยู่ แล้วก็ที่ตลอดมาที่คุณหางานอย่างยากลำบากอะนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสนะคะที่คุณนะคะ จะได้เริ่มต้นงานสำหรับใครที่ เอ่อ สมัครนะคะ งานประจำอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ทำงานใหม่นะคะ ในเดือนนี้ แต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่งานง่ายๆที่คุณจะทำได้แบบว่าสำเร็จโดยแบบว่ารวดเร็วทันควันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความเข้าใจอย่างสูงนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาก็เรียนรู้ปรับปรุงปรับตัว ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ต้องใช้เวลานะ สำหรับคนที่ว่า อ่า ไม่ใช่ว่างานสิ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ งานค่อนข้างที่จะขรุขระนะคะ แล้วก็มีปัญหานะคะ เอ่อ ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ เอ่อ work from home นะคะ เอ่อ งานเยอะกว่าที่ทำในออฟฟิศซะอีกนะคะ อืม เนาะ แบกงานกลับมาทำแบบว่า คือปกติแล้วถ้าหากว่าเราทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ย เราก็จะมีเวลาเข้างานเลิกงานใช่ไหม แต่นี้ถ้าหากว่าหอบงานกลับมาทำที่บ้านคือ คือมันไม่มีเวลาแบบ มันไม่มีเวลาเข้างานเลิกงานอะ เออ มันจะแบบ ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆคือคือคือแบบแทนที่แบบมันจะเบาลงแต่มันก็จะหนักขึ้นมันจะมีการความยากลำบากในการทำงานอยู่นั่นเองอะนะคะอืมเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะต้องอดทนนะคะแล้วก็สู้ๆต่อไปนะคะยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังโชคดีกว่าคนที่เขาไม่มีงานทำไม่มีงานไม่มีรายได้ก็เท่ากับอดตายนะคะแต่คุณมีงานเท่ากับมีเงินเท่ากับมีชีวิตอยู่รอดเท่านั้นเองนะคะคิดเท่านี้จะได้สบายใจเนาะสำหรับคนที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นนายตัวเองนะคะในเดือนนี้ต้องประคับประคองกิจการประคับประคอง ธุรกิจของตัวเองนะคะก็พยายามประคับประคองให้มันอยู่ตัวให้มันทรงตัวนะคะอย่าไป ลงทุนเพิ่มอย่าไป คิดที่จะขยับขยายในเดือนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะขยับขยายไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ ต้องประคับประคองไปก่อนนิ่งๆนะคะทรงๆไปก่อนนะคะแล้วก็ถือหรือว่าคุณอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยศึกษาหาความรู้ให้ให้ ให้รอบคอบ ศึกษาหาความรู้ให้ ให้ครอบคลุมนะคะเป็นช่วงเวลาของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ มองหาจุดดีจุดด้อยจุดเสี่ยงแบบนี้นะคะนะเป็นการศึกษาหาความรู้ศึกษาหาสิ่งที่คุณอยากจะทำนั่นเองนะคะอืมนะ การงานไปแล้วนะคะการเงินค่ะการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาสองใบนะคะก็คือไพ่สองเหรียญตัวตนของคุณและไพ่อัศวินถือเหรียญการเงินในเดือนนี้หมุนเงินนะคะหมุนเงินแต่ว่ายังมีความมั่นคงอยู่ ให้วางแผนการใช้เงินอย่างดีให้ดีมากๆนะคะ การเงินต้องหมุนเงินถามว่าเงินมีไหมมีค่ะแต่มันต้องหมุนไม่สามารถที่จะเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้ได้นะคะอืมแล้วก็อย่างที่บอกเนาะการลงทุนเพิ่มเติมในเดือนนี้ยังไม่ควรที่จะลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะอืมสำหรับในเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภลาภลอยนะคะไม่มีเลยนะคะไม่ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆทั้งนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณจะ เอาเงินที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะไป ทำบุญเสริมดวงดีกว่านะคะการทำบุญเสริมดวงนะหนึ่ง ทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหลอดไฟนะคะช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะนะคะไปยังยังอยู่ในช่วงสามเดือนเข้าพรรษาอยู่นะคะก็เป็นบริจาคเทียนพรรษาบริจาคหลอดไฟโซลาร์เซลล์เติมน้ำมันตะเกียงนะคะค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะเนาะทำได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับ ผู้พิการทางสายตานะคะ เอ่อบ้านพักคนชราผู้ยากไร้อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการทำบุญแล้วก็ทำทานอีกอย่างหนึ่งในการทำบุญโดยที่เราไม่เสียตังค์เลยสักบาทก็คือการสวดมนต์ ตั้งตั้งสติทำสมาธิภาวนานะคะอุทิศบุญกุศลนะคะให้กับเทพและเทวดาประจำตัวนะคะบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาเรียกว่าอยู่ในสากลโลกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำให้เสริมดวงของเราให้ขจัดปัดเป่าสิ่งที่มันขวากหนาม เป็นเป็นขวากหนามเป็นสิ่งที่ขัดขวางในชีวิตเราอะค่ะ ให้มันขจัดหมดพ้นไปนั่นเองนะคะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้ว โชคลาภไปแล้ว การทำบุญเสริมดวงไปแล้ว สุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรในเดือนนี้ให้ระมัดระวังนะคะ โรคเกี่ยวกับถ้าหากว่าใครมีอายุแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับโรคสายตานะคะ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง สายมองไม่ชัด พลามัวเป็นต้อกระจกอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ตรวจตานะคะ ดูแลรักษานะคะ ดวงตาของคุณให้ดีด้วยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของข้อเข่าอักเสบนะคะ ข้อเท้าพลิก ปวดหัวเข่า เจ็บเกาอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของการยกของหนักนะคะ กระดูกทับเส้นประสาท ปวดคอ ปวดหลัง ปวดบ่า ปวดเอวนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าป่วยทีนึงแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องราวของความรักไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆไปสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้ไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะสำหรับนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดแบบโสดสนิทโสดไม่มีใครเลยนะคะ ก็ในเดือนนี้โสดต่อไปนะคะ โสดต่อไปยังหารักแท้ไม่เจอ ถึงแม้ว่าจะอยากมีเหลือเกินก็ยังไม่เจอนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในเดือนนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะคะ อย่าใจร้อนค่อยๆคุยกันไปค่ะนะคะ ค่อยๆคุยกันไปว่างก็คุยไม่ว่างก็ไม่คุยแบบนี้สบายๆไปสบายๆไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคาดหวังมากนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์นิ่งๆค่ะไม่หวานเลยไม่หวานเลยนะคะ ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไประมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะ ความเข้าใจผิดเนื่องจากคำพูดแล้วก็อารมณ์ขึ้นๆลงๆเหวี่ยงวีนเก่งนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงไปเจาะไปติดตามกันได้ใน playlist ในส่วนของดวงความรักนะคะ ถ้าอยากจะรู้แบบเจาะลึกไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้ คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ